สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าช่อง timemykung Channel นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็น map ข้างล่างพรอนนะครับผมพรอนเทล่า มีรับซื้อ Jellopy 100 เซนีนะครับเขารับไปทำไม ก่อนหน้านี้ผมก็งงนะครับ ว่าเขารับไปทำไมแต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว จากที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูว่ามันทำอะไรได้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 233 ชิ้นนะครับ เราไปกัน หลังจากเดินเข้ามานะครับ เราก็โอ้ย เดี๋ยวนะครับ โอเค เราก็มา ทางขวามือนะครับ เราเดินมาขวาเรื่อยๆ จะเห็นคนเต็มเลยตรงนี้ เขาทำอะไรกันนะครับผม โอเค เขาขาย Jellopy กันนะครับ อันละร้อย ร้อยกว่าร้อยกว่า ทุกร้านขายเกือบเท่ากันนะครับ155 160ทีนี้เรามาดูตัว NPC ตัวนี้ ชื่อ Erran Man นะครับ เขาถามว่ารวบรวม Jellopy ได้หมดหรือยัง ก่อนหน้านี้ผมมาคุยแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง โอเค แน่นอนเราได้แล้วนะครับ โอ้100แล้ว1 2 3 4 5นะครับผม โอเค เราจะได้อะไร เราได้หนังสือนะครับ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ 50% 30 นาทีครับผม ทีเนี้ย ผมมี อีก100ผมสามารถแลกได้หรือเปล่า เราจะแลกให้ดูนะครับ โอเค ไม่ได้แล้วเท่ากับว่า1ตัวละครนะครับ เราแลกได้1ครั้ง แล้วก็ ทุกๆ100 Jellopy นะครับ จะแลกได้5เล่มนะครับ not for sale นะครับ แลกไปก็เอาไปขายไม่ได้ แต่สามารถโอนถ่าย ภายในตัวละครเดียวกันได้หรือเปล่า เอ้ย พูดผิดนะครับ ภายใน ID เดียวกันได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ คนเยอะมาก คาฟ้าอยู่ไหนนะครับ หาไม่เจอเลย อ๋อ อยู่ตรงนี้ โอเค เราสามารถโอนได้ไหมครับ โอนได้ครับผม โอเค หนังสือเล่มนี้โอนได้นะครับ เท่ากับว่า1ตัวละคร เราได้1ครั้ง แล้วก็1 ID ได้9ตัวละครนะครับ เท่ากับว่าเราแลกได้9ครั้งนะครับ ก็9 5 45 ได้45เล่มครับผม โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ